มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะเป็นไวรัลที่เกิดขึ้นในโซเชียลค่ะจากการแชร์คลิปนะคะ เป็น รถฝั่งประเทศไทยไปเติมน้ำมันฝั่งประเทศมาเลเซีย เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ คนมาเลเซียรู้สึกว่าไม่ปลื้มกับการกระทำดังกล่าวนี้เรื่องนี้นะคะ ทางด้านของเบตงค่ะด่านศุลกากรเบตงก็ได้ตรวจเข้มนะคะ รถชาวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ป้องกันในเรื่องของขบวนการลักลอบขนน้ำมันจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เป็นกรณีนะคะที่เกิดขึ้นไวรัลเลยค่ะในโซเชียลโด่งดังนะคะ พูดถึงกันในมาเลเซีย ซึ่งในขณะนี้นะคะ ก็มีรถยนต์จากเมืองไทย ป้ายทะเบียนสุราษฎร์ธานี เข้าไปเติมน้ำมันที่ปั๊มปิโตรนาสในเมืองราวัง รัฐเซอร์ลางอประเทศมาเลเซีย ก็ส่งผลให้คนมาเลเซียไม่พอใจค่ะ วิพากษ์วิจารณ์รุนแรงนะคะ พร้อมทั้งแท็กหานายอันวา อิบราฮิมนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรวมถึงรัฐมนตรีเศรษฐกิจด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศที่ด่านศุลกากรเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ โดยนางสาวปิยฉัตรกุลรักษาในด่านศุลกากรเบตง ก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ค่ะเพิ่มความเข้มงวดตรวจรถชาวไทย และนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เข้ามาทางด่านพรมแดนเบตง ป้องกันการลักลอบขนน้ำมันจากประเทศมาเลเซีย หลังจากที่ราคาน้ำมันในประเทศขณะนี้ราคาสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้าน โดยตรวจสอบแกลลอนน้ำมัน ซึ่งจากการตรวจนะคะยังไม่พบการลักลอบส่งออกน้ำมันจากประเทศไทยเพื่อนบ้านมายังประเทศไทยนะคะ แต่ต้องยอมรับว่าอาจจะมีในลักษณะของกองทัพมดเล็ดลอดสายตาเจ้าหน้าที่ ซึ่งปริมาณที่ขนออกไปเชื่อว่าไม่มากค่ะ และไม่ใช่การขนออกไปเป็นคันรถอย่างแน่นอนค่ะ
เรามาดูราคาน้ำมันเบนซิน 95 ในประเทศมาเลเซียกันหน่อยนะคะ ขายอยู่ที่ลิตรละ 1.2 ริงกิต หรือว่าคิดเป็นเงินไทยนะคะ 16 บาทค่ะ ราคาน้ำมันเบนซิน 97 ราคา 3.4 ริงกิต หรือประมาณลิตรละ 26 บาท ในขณะที่น้ำมันดีเซลราคาลิตรละ 2 ริงกิต หรือ 16 บาทค่ะ หากเทียบราคาน้ำมันในพื้นที่ของอำเภอเบตง โดยน้ำมันในพื้นที่ของอำเภอเบตงนะคะ น้ำมันเบนซิน 95 ขายอยู่ที่ลิตรละ 43 บาท 18 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ 95 อยู่ที่ลิตรละ 35 บาท 29 สตางค์ และน้ำมันดีเซลลิตรละ 30 บาท 48 สตางค์ค่ะ